ไทยอีสานพลาซ่าขอเชิญร่วมงานผ้าป่าสามัคคีเพื่อทอดถวายสร้างเมรุสาธารณกุศลณบ้านหนองฮีตำบลหนองฮีอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมในวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีรายละเอียดภายในงานดังต่อไปนี้ในวันศุกร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมรับประทานอาหารในบรรยากาศพาแลงเลี้ยงต้อนรับชมนาฏศิลป์จากโรงเรียนพัชรกิติยาภาและในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมพิธีทอดผ้าป่าจากทีมงานไทยอีสานพลาซ่าชมและร่วมเชียร์การแข่งขันวอลเลย์บอลเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างคณะผ้าป่าและชาวบ้านในช่วงค่ำคืนตระการตาและร่วมสนุกสนานกับการประกวดธิดาสีโคตรบูรณ์หรือสาวประเภทสองในเวอร์ชั่น One Man One Woman ชิงเงินรางวัลและสายสะพายมูลค่า ห้าพัน บาทรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินรางวัล สามพัน บาทและรองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทพร้อมรางวัลพิเศษอื่นๆอีกมากมายพร้อมกับตื่นตาตื่นใจกับหมอลำวงใหญ่ขวัญใจชาวอีสานคณะประถมบันเทิงศิลป์ม่วนซื่นซอดแจ้งตลอดงานอย่าลืม สามสิบถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จัดโดยทีมงานไทยอีสานพลาซ่า
จากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถมทุ่มเทให้ความสุขจากใจให้แฟนได้ชูชูจากใจลูกอีสานจากใจจากใจประถม